สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 ของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่เราอ่านเนื้อหาของบทที่ 3 เรื่องโป้งแปะมาแล้ว เพราะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาสรุปกันในเรื่องของโป้งแปะนะคะ ว่าในบทเรียนนี้เราเรียนอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องที่อยู่ในเรื่องนี้ อย่างเช่นคำว่าการผันวรรณยุกต์นะด้วยคำที่มีหอนำ คำที่สะกดด้วยมาตราแม่กลแม่กลมนะคะ แล้วก็บางทีก็มีเรื่องการละเล่นของไทยนะบทร้องเล่นต่างๆ มันจะอยู่ในบทนี้ทั้งนั้น เพราะนั้นเราก็มาดูเนื้อหาและเราก็ทำแบบฝึกหัด นะเป็นบททดสอบของ ในบทหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้คือเรื่องโป้งแปะนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้จากในบทนี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอเคเนาะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นบทสรุปนะคะในเรื่องของโป้งแปะนะคะ ว่าที่เราเรียนมาแล้วนั้น นะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ในบทสรุปอันนี้เขาก็จะสรุปเนื้อหาของบทที่ 3 ไว้ทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็คือมีเรื่องของการเล่นโป้งแปะนะคะ แล้วก็ การละเล่น นะคะของไทย การผันวรรณยุกต์คำที่มีหอนำนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องมารยาทในการพูดนะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาอ่านบทสรุป นะคะไปพร้อมๆกันแล้วดูไปพร้อมๆกันนะคะจากบทที่จากหน้าที่ 48 นะคะจากหนังสือเล่มเรียนสีฟ้านั่นแหละเล่มหนานะคะไม่ใช่เล่มบางนะ ทีนี้เรามาอ่านบทสรุปพร้อมกันค่ะ การเรียนเรื่องโป้งแปะ ทำให้รู้จักการละเล่นและบทร้องเล่น ของเด็กไทย รู้จักการเล่นกันด้วยความสามัคคี นอกจากนี้ยังได้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านคำ ที่มีตัวสะกดแม่กลและแม่กลม การผันวรรณยุกต์คำที่มีหอนำและมารยาทในการพูด ตอนนี้เมื่อเราทราบแล้ว ว่าในเรื่องนี้มันมีอะไรบ้าง แต่มันยังมีงานที่เราไม่ค่อยได้จะทำนะคะเป็นบทสรุป นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำในบทสรุปของเนื้อหาในบทนี้กัน เพราะนั้นบทสรุปของเป็นแบบทดสอบนะคะนักเรียนมันก็จะอยู่ในหนังสือเล่มปกสีชมพูนะคะเล่มปกสีชมพู ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มปกสีชมพูอันนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เริ่มปกสีชมพูอันนี้เพื่อเราจะได้ทำแบบทดสอบกัน นะแล้วนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ 43 นะคะ 44 นะ 43 44 ของเล่มปกสีชมพู แล้วเราก็ มาอ่านในหัวข้อที่เขากำหนดให้นะคะว่าเขาถามเราเรื่องอะไรแล้วเราก็เลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องแล้วเราก็วงกลมข้อที่ถูกต้องไป ให้นักเรียนทำแค่2หน้าพอนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็มีงานแค่ ให้เลือกคำตอบที่ถูกในบทสรุปอันนี้สำหรับที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราจะทำกันต่อไปในคลิปต่อไปนะคะก็ขอคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ